ถ้าจะพูดถึงภารกิจในงาน HR ที่เป็น strategic job คงหนีไม่พ้นนะครับว่าจะทำยังไงให้เรื่องการเตรียมความพร้อมของผู้บริหารทดแทน หรือจะเรียกว่า succession plan เนี่ยนะครับสามารถดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ เราเปลี่ยนผู้นำในองค์กรแล้วเกียร์ไม่สะดุดนะครับสิ่งสำคัญอย่างยิ่งจริงๆ ก็คือในองค์กรที่มีระบบในเรื่องของการบริหารแผนทดแทนตำแหน่งงานหรือ succession plan ที่ดีเนี่ย ล้วนแต่เป็นองค์กรที่มีระบบในเรื่องของการพัฒนาภาวะผู้นำนะครับหรือที่จะเรียกว่า Leadership Development นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะทำให้ ในฐานะของ HR ที่เราเป็น strategic partner ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะทำยังไงให้ organization capability เนี่ยนะครับมีความสามารถเช่นเดิมหรือสูงกว่าเดิมนะครับการที่จะเตรียมคนหรือเตรียมผู้นำในองค์กรนะครับในอนาคตจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว Leadership Development เนี่ยจึงเป็นบทบาทนะครับเป็นหน้าที่สำคัญของงาน HR ที่จะช่วย support นะครับองค์กรในฐานะที่ท่านเป็น strategic partner ครับ ทาง HR จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาภาวะผู้นำจริงๆแล้วเนี่ยในงานในครั้งนี้เนี่ยท่านจะเห็นเรื่องของตัว School of Thought ในเรื่องของการพัฒนา Leadership Development เนี่ยหลายค่ายทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆบริบทของแต่ละองค์กรเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับเพราะนั้นจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะดูว่าตัว practical จริงๆในการพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ย เพื่อเตรียมความพร้อมผู้บริหารในอนาคตของแต่ละองค์กรเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทาง HR จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีการติดตามนะครับแล้วก็ดูว่าเทรนด์แนวโน้มหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการพัฒนาภาวะผู้นำในองค์กรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คงฝาก ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับในฐานะเราเป็น วิชาชีพ HR ด้วยกันนะครับสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของการเป็น HR มืออาชีพเองเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องมีองค์ความรู้นะครับแล้วก็มีความรู้ลึก ในวิชาชีพงาน HR ของเรานะครับ ซึ่งการที่เราจะรู้ลึกได้เนี่ย ในเรื่องในยุคของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ คนทำงานทางด้าน HR ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้อง eager to learn นะครับกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในช่วงโปรแกรมของ Thailand HR Forum 2014 เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีครับในการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆนะครับหรือสิ่งที่แตกต่างจากบริบทของธุรกิจของพวกเรานะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ย เป็น strategic partner ตัวสำคัญขององค์กร นะของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากถึงผู้เข้าร่วมงานครับ session นี้เป็น session ที่มีประโยชน์กับวิชาชีพจริงๆนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับแล้วพบกันครับที่งาน Thailand HR Forum 2014 ครับ